สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นชั่วโมงแรกนะคะในภาคเรียนที่สองนะคะ ซึ่งเราจะเรียนในเรื่องของการบอกตำแหน่งและก็ลำดับที่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราจะเรียนนะคะก็จะเป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ การบอกอันดับ ที่นะคะของสิ่งต่างๆ และก็การนำไปใช้นั่นเองค่ะ อ่านะคะจากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีเก่งมีต้นกล้ามีอ้นมีนัดและก็มีกันนะคะ อ่า โจทย์จากโจทย์นะคะใครเป็นคนแรกของแถวนะคะใครเป็นคนแรกของแถวเราตอบว่าใครคะ อ่าเราตอบว่าเก่งนั่นเองนะคะก็คือเก่งจะอยู่คนแรกนะคะพอข้อที่สองใครเป็นคนสุดท้ายของแถวคะใครเอ่ย อ่าก็คือกันนะคะกันจะเป็นคนสุดท้ายของแถวนะคะแล้วถ้าเกิดโจทย์ถามว่าใครเป็นข้างหน้าของแถวเราก็ต้องตอบใครคะอ่าก็ต้องตอบเก่งนั่นเองเก่งอยู่ข้างหน้าแถวสุดหรืออยู่คนแรกนะคะ ส่วนอ่าข้อที่สี่นะคะใครเป็นข้างหลังนะคะของแถวนะคะใครอยู่ข้างหลัง ของแถวนะคะก็ตอบใครคะก็ตอบกันนั่นเองค่ะอ่าแสดงว่าคำ คนแรกนะคะ คนแรกหรือคนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นเก่งนะคะ ส่วนคนสุดท้ายกับคนข้างหลังของแถวนะคะ ก็จะเป็นใครคะอ่าก็จะเป็นกันนั่นเองค่ะ อ่ามาดูรูปถัดมานะคะ รูปแรกจะเป็นรูปอะไรคะ ฟุตบอลนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นรูปบาสเกตบอลนะคะ ส่วนรูปที่สามก็จะเป็นรูปวอลเลย์บอลนะคะอ่า นักดูนักเรียนดูนะคะ อ่าลูกบอลนะคะอ่าที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นลูกอะไรคะ ลูกบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ส่วนลูกที่อยู่ทางซ้ายของลูกบาสเกตบอลก็คือลูกฟุตบอลนะคะ ส่วนลูกที่อยู่ทางขวาของลูกบาสเกตบอลก็คือลูก วอลเลย์บอลนั่นเองค่ะ อ่าการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ นักเรียนดูลู่วิ่งนะคะ มีอยู่สี่คนนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะจากรูปนะคะอ่ เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขุนดอนพัดหรือนัทนะคะ จะยืนหันหลังให้กับเรานะคะ ซึ่งแสดงว่า เป็นยังไงคะ มือซ้ายมือขวาเหมือนกันไหม เพราะยืนหันหลังให้นะคะ ก็คือขุนวิ่งอยู่ในลู่ข้างซ้ายของดอนนะคะ โดยเราดูที่ดอนนะคะ ดอนก็จะอยู่หมายเลขสองนะคะอ่าขุนก็จะอยู่ทางซ้ายของดอนนะคะ ส่วนพัดก็จะอยู่ด้านขวาของดอนนั่นเองค่ะ อ่าจากรูปถัดมานะคะก็คือจะมีมีขุนมีดอนมีพัดแล้วก็มีนัดนะคะ ถัดจากขุนนะคะก็จะเป็นใครคะอ่าดอน ถัดจากดอนก็จะเป็นพัด ถัดจากพัดก็เป็นนัดนะคะ ส่วนระหว่างขุนกับนัด ระหว่างขุนกับนัดนะคะ ระหว่างขุนกับนัดก็จะเป็น ใครคะ ก็คือมีสองคนก็คือดอนกับพัดนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างขุนกับนัดก็จะมีดอนกับพัดนะคะ ตั้งแต่ขุนถึงนัดก็จะมีใครบ้างคะ ก็มีขุนมีดอนมีพัดแล้วก็มีนัดนะคะ เรียงตามลำดับได้เลยนะคะ อ่านักเรียนดูในรูปถัดมานะคะอ่านักเรียนดูว่านนะคะว่านจะอยู่ข้างหน้านะคะ สังเกตดูว่า อันนี้จะอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ว่านนั่งข้างหลังข้างหน้ารุ้งนะคะอ่านักเรียนเห็นว่านไหมคะอ่าเห็นว่านนะคะ ว่านจะนั่งอยู่ข้างหน้ารุ้งนะคะ อ่านี่ว่านอยู่ตรงนี้นะคะ ว่านจะอยู่ด้านหน้ารุ้ง แสดงว่ารุ้งนั่งข้างหลังว่านนั่นเองค่ะ จากรูปเมื่อกี้ต่อเลยนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ โอ ข้างขวาของโอ โอนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างขวาของโอก็จะเป็นใครคะอ่าเป็นฉายนะคะ ส่วนข้างซ้ายของโอก็จะเป็นว่านนะคะ ส่วนนกนะคะนั่งอยู่ระหว่างนี่นกอยู่ตรงนี้นะคะ นกจะอยู่ระหว่างใครคะ ปลื้มกับ ต้องนะคะ ส่วนอ้อมนั่งอยู่ระหว่างใครคะอ่าอ้อมอยู่ตรงนี้นะคะ อ้อมจะอยู่ระหว่างฉายกับ ปลื้มนะคะ ตั้งแต่ปลื้ม ถึงต้องนะคะ นี่ นะคะ จากปลื้มถึงต้องนะคะ ถ้าเรียงก็จะเป็นปลื้มนกและก็ต้องนั่นเองค่ะ ส่วนคำถามนะคะ ใครนั่งระหว่างต้องกับว่านนะคะ ดูนะคะนี่ว่านอยู่ตรงนี้ ส่วนต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ใครคะที่นั่งอยู่ตรงกลาง อ่า นั่นก็คือรุ้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบอะไรคะ อ่า ตอบรุ้งนะคะ รุ้งจะนั่งอยู่ระหว่าง ต้องกับว่านนะคะอ่า เอาละค่ะ มาดูรูปถัดมานะคะ จะมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างนะคะ บอกเขาบอกว่าลูกขนไก่เก็บอยู่ระหว่าง อ่าขอโทษนะ ลูกขนไก่เก็บอยู่ชั้นบนนะคะ นี่ชั้นบนอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวาก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่แสดงว่าลูกขนไก่จะอยู่ชั้นบนด้านขวานะคะ ส่วนลูกปิงปองจะอยู่ชั้นบนด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกปิงปองนะคะ จะอยู่ด้านชั้นบนด้านซ้ายนะคะ จะอยู่สลับด้านกับ ที่เรานั่งอยู่นะคะ อ่าเรามาดูนะคะ ลูกวอลเลย์บอลนะคะ จะเก็บอยู่ด้านล่างขวานะคะ นี่นะคะจะลูกวอลเลย์บอลจะอยู่ชั้นล่างข้างขวานะคะ ส่วนอะไรคะที่อยู่ตรงกลางอ่าก็คือลูกบาสเกตบอลนะคะ จะอยู่ชั้นล่างตรงกลาง และก็ลูกฟุตบอลจะอยู่ชั้นล่างด้าน ซ้ายมือนะคะ อ่าเรามาดูนะคะจากรูปนะคะอ่าลูกแฮนด์บอลเก็บอยู่ชั้นกลางข้างซ้ายนะคะแน่อยู่ตรงกลางนะคะข้างซ้ายนะคะจะเป็นลูกแฮนด์บอลนะคะส่วนลูกรักบี้นะคะจะเก็บอยู่ชั้นกลางและก็อยู่ตรงกลางนะคะจะเป็นลูกรักบี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกิจกรรมนะคะจากรูปนะคะอ่าเราลองมาดูนะคะว่าอุปกรณ์กีฬาต่อไปนี้เก็บอยู่ที่ใดนะคะอ่ารูปแรกจะเป็นรูปอะไรคะเนี่ยฟุตบอลนะคะจะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะด้านซ้ายนะคะส่วนลูกกอล์ฟนะคะนี่ไงลูกกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ชั้นตรงกลางด้านขวานะคะ ส่วนลูกเทนนิสนะคะ ลูกเทนนิสจะอยู่ชั้นบนและก็อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจนะคะ ค่ะ ซึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ